ห้าสี่สามสองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเกษมอิสระครับแท็กซี่คุณธรรมจากวัดสังฆทาน วันนี้นะครับพวกผมได้มีโอกาสไปตามจุดประสงค์ความดำริของพระเดชคุณหลวงพ่อสนองอัตตโจ เพื่อไปแจกของแก่ผู้ประสบภัยที่นครสวรรค์ ก็
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ก็ได้บุญดีครับ
ได้บุญดีนะ
เพราะบุญไม่มีขายตามตลาดนะครับ
แท็กซี่เราเข้ามา
ที่เราไปก็ประมาณ
ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
ไปช่วยน้ำท่วมที่นครสวรรค์เพราะว่า เขาเดือดร้อนมากกว่าเรา
จริงจริงค่ะได้มาตรงนี้มีบุญนะ
ใช่ครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีวันหนึ่งนะครับผมแล้วเราได้มาช่วยกับ คนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะมาก
รอยยิ้มอีกครั้ง
ดีใจ ดีใจมากสำหรับวันนี้ที่ได้มาช่วย คนที่ โดนน้ำท่วมจริงแล้วหลวงพ่อบอกเสมอว่าให้พวกเราทำแต่ความดีนะทำอะไรก็ได้ในสิ่ง
มีความ
ไม่ให้สังคมเดือดร้อน
ทุกคนช่วยแบ่งเบา ทุกคนก็คือพี่น้อง อยู่ในชายคาของบ้านเรา
ข้างหน้าฝนน่าจะ
ไม่ใช่คนอื่นคนไกล พรุ่งนี้ ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวาน เลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้ รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
เป็นจุดแรกของการเดินทางนะครับ
บ้านที่เราอยู่มา
แจกจ่ายให้กับลูกหลาน
ได้เวลาต้องช่วยกัน
เรียก
ช่วยกันซ่อมให้สวยได้นอนได้อยู่ดี
สามแยกหมู่บ้านวัดมณีวงศ์
รวมแรงด้วยมือ
ก็จากการสอบถามนะฮะมีหลายครอบครัวนะครับที่
และด้วยกำลังที่เรามี จะเป็นคนดี จะสามัคคีตลอดไป
มารออยู่
พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวาน เลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี
ชุมชนบ้านวัดมณีวงศ์ครับ นี่ก็เป็นจุดแรกนะครับ
ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน
ต่อไปเราก็
ร อยเรื่องจากเมื่อวาน
ซึ่งจะเป็น
เลิกแล้วลืมมันไป
ต่อไปครับ
รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ถ้าเรารวมใจกัน ร่องรอยเรื่องจากเมื่อวานเลิกแล้วลืมมันไป ให้รู้รักสามัคคีพี่น้องเราคนไทย ต่างกันไม่เป็นไรหากใจคิดดี ต่างกันไม่เป็นไร หากใจคิดดี
น้ำท่วมมันย้ายจะเสียตังค์ไม่เสียใจไม่ต้องสนใจเอาให้เต็มไปก่อน
เอาเอาเต็มกันนะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้ ได้นำวัตถุมงคลมาเป็นกำลังใจให้กับประชาชนที่นี่นะครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ห่วงใยแล้วก็มีน้ำใจ
ออกมาตอนนี้มีกี่หลังคาเรือนฮะ
ร้อย
ร้อยหนึ่งประมาณ
ของหมู่เก้าร้อยของหมู่นนห้าสิบ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ครับก็อยากกล่าวถึงพระเดชคุณหลวงพ่อขอบคุณ ทางหลวงพ่อ
ครับ
นะครับ ที่ได้ความอนุเคราะห์มา ถุงยังชีพมาบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนใน หมู่สิบสองหมู่เก้าตำบลบ้านมะเขือก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับผมครับ